ในโรงหนังที่กำลังจะตาย เขากลับได้พบกับผู้หญิงที่ทำให้หัวใจของเขาเต้นแรงอีกครั้ง คืนหนึ่งมีผี ในคืนนี้มีเรื่องมาเล่าให้ฟัง เรื่องที่นั่ง E13 บทที่1เสน่ห์ของความเสื่อมโทรม เขต หรือเขตแดน เพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านเดี่ยวหลังเล็กๆ แถบชานเมืองได้ไม่ถึงสัปดาห์ เขาคือสถาปนิกหนุ่มที่เพิ่งยุติความสัมพันธ์อันยาวนานกับคนรัก และตัดสินใจหอบหิ้วหัวใจที่แหลกสลาย หนีจากความวุ่นวายในใจกลางกรุงเทพมาสู่ที่ที่เขาหวังว่าจะพบกับความสงบ บ้านหลังนี้มีสวนเล็กๆ มีเสียงนกร้องในตอนเช้า และความเงียบที่เขาโหยหา แต่ในบางครั้งความเงียบนั้นก็ดังเกินไป จนทำให้ความเหงายิ่งกัดกินหัวใจ เย็นวันหนึ่ง เพื่อหนีจากความเงียบงันในบ้าน เขตตัดสินใจออกไปเดินเล่นสำรวจรอบๆบริเวณนั้น เขาเดินลัดเลาะไปตามถนนเส้นเล็กๆ ที่ร่มรื่นด้วยต้นไม้ใหญ่ จนกระทั่งมาหยุดยืนอยู่หน้าอาคารปูนเก่าๆหลังหนึ่ง ที่ดูเหมือนถูกกาลเวลาลืมเลือนไปแล้ว ป้ายชื่อที่ทำจากหลอดไฟนีออน ด้านหน้าดับไปหลายดวง อ่านได้กระท่อนกระแท่นว่า ปรินซ์รามา มันคือโรงภาพยนตร์ stand alone ในยุคเก่า สิ่งปลูกสร้างที่แทบจะสูญพันธุ์ไปจากยุคสมัยนี้แล้ว สีที่ทาผนังไว้ลอกเป็นแผ่นๆ โปสเตอร์หนังที่ติดไว้ในตู้กระจก ก็เป็นหนังเก่าที่เขาจำได้ว่าเคยดูเมื่อหลายปีก่อน มันมีเสน่ห์ของความเสื่อมโทรมที่ดึงดูดใจสถาปนิกอย่างเขาอย่างน่าประหลาด ด้วยความอยากรู้ เขตลองผลักประตูไม้หนักๆเข้าไป ด้านในมีกลิ่นอับชื้นของพรมเก่า กลิ่นเนยจากเครื่องทำป๊อปคอร์นที่ไม่ได้ใช้นาน และกลิ่นฝุ่นที่อบอวลอยู่ในอากาศ ลุงแก่ๆคนหนึ่งนั่งสับผงกอยู่หลังเคาน์เตอร์ที่ทำจากไม้ขัดมัน เขตเดินเข้าไปดูโปรแกรมหนังที่เขียนด้วยลายมือบนกระดานดำ และแล้วดวงตาของเขาก็เป็นประกายเมื่อเห็นชื่อหนังเรื่องหนึ่ง คนเรียกผี หนังผีสยองขวัญเรื่องใหม่ที่เขารอคอยจะดู แต่ไม่มีโอกาสได้ดูในเมือง มีฉายที่นี่ รอบสุดท้ายคือรอบ4 ทุ่มตรง รอบดึกยังมีคนดูหรอครับลุง เขตเอ่ยถามทำลายความเงียบ ลุงคนขายตั๋วสะดุ้งเล็กน้อย ก่อนจะหรี่ตามองเขา ก็พอมีบ้างพ่อหนุ่ม น้ำเสียงของลุงแหบพร่าและดูเหนื่อยหน่าย โรงมันจะปิดสิ้นเดือนนี้แล้ว ไม่ค่อยมีใครเขามากันแล้วล่ะ งั้นผมขอหนึ่งใบครับ เขตพูดพลางยิ้มให้ เขาได้ตั๋วหนังกระดาษใบเล็กๆ ที่พิมพ์ด้วยหมึกสีจางๆมาหนึ่งใบ เมื่อเดินเข้าไปในโรงหนัง บรรยากาศก็ยิ่งดูวังเวงขึ้นไปอีก ที่นั่งเบาะกำมะหยี่สีแดงส่วนใหญ่ ซีดจางและมีรอยขาดอยู่ประปราย แสงไฟสลัวสลัวส่องให้เห็นฝุ่นละอองที่ลอยคว้างอยู่ในอากาศ และที่น่าแปลกใจที่สุดคือ ในโรงหนังที่กว้างขวางแห่งนี้ มีผู้ชมอยู่เพียงคนเดียว เธอนั่งอยู่ตรงกลางโรงพอดี ผู้หญิงคนหนึ่งในชุดเดรสสีขาวสะอาดตา ผมยาวสลวยของเธอสะท้อนกับแสงไฟบนจอเป็นประกาย เธอนั่งนิ่ง ๆ ราวกับเป็นส่วนหนึ่งของโรงหนังแห่งนี้ เขตเลือกที่นั่งแถว E ซึ่งเป็นแถวเดียวกับเธอ แต่เว้นระยะห่างออกไปหลายที่นั่ง เพื่อไม่ให้เป็นการรบกวน แต่แล้วเหมือนมีอะไรบางอย่างดลใจ เขากลับลุกขึ้น แล้วเดินไปนั่งที่เก้าอี้ข้างๆเธอแทน ที่นั่ง E12 ข้างๆ E13 ที่เธอนั่งอยู่ เขารู้สึกเหมือนพรหมลิขิต การได้พบใครสักคนในสถานที่และเวลาที่เหมือนจะถูกลืมเลือนเช่นนี้ หนังเริ่มฉาย และตลอด2 ชั่วโมงนั้น เขตไม่ได้สนใจหนังผีบนจอ แต่กลับสนใจผีเสื้อที่นั่งอยู่ข้างๆเขา เขาได้กลิ่นหอมอ่อนๆเหมือนดอกราตรีลอยมาจากตัวเธอ เขาสัมผัสได้ถึงไอเย็นจางๆ ที่ทำให้บรรยากาศรอบตัวดูสงบลงอย่างน่าประหลาด พวกเขาสองคนนั่งดูหนังด้วยกันในความเงียบ เป็นความเงียบที่ไม่อึดอัด แต่กลับอบอวลไปด้วยความรู้สึกเชื่อมโยงกันอย่างน่าพิศวง เมื่อหนังจบและไฟในโรงสว่างขึ้น เขตตั้งใจจะหันไปชวนเธอคุย แต่แล้วเขาก็ต้องประหลาดใจ ที่นั่ง E13 ข้างๆเขาว่างเปล่า เธอหายไปแล้ว หายไปตอนไหนก็ไม่รู้ หายไปโดยไม่มีแม้แต่เสียงฝีเท้า หรือเสียงเปิดประตู เขานั่งนิ่งงันอยู่ครู่ใหญ่ ความรู้สึกเสียดายเข้ามาแทนความรู้สึกดีๆ เมื่อครู่ เขายังไม่ทันได้รู้จักชื่อของเธอด้วยซ้ำ บทที่2พรหมลิขิตในที่นั่งเดิม คืนต่อมา เขตกลับไปที่โรงหนังปรินซ์รามาอีกครั้ง หัวใจของเขาเต็มไปด้วยความหวังลมๆแล้งๆ ว่าอาจจะได้พบเธออีก เขาซื้อตั๋วหนังผีเรื่องเดิม รอบเดิม และเดินตรงไปยังที่นั่งเดิมของเขา ที่นั่ง E12 และแล้วหัวใจของเขาก็พองโต เธอนั่งอยู่ที่นั่น ที่นั่ง E13 ในชุดเดรสสีขาวตัวเดิม ราวกับว่าเธอไม่เคยจากไปไหนเลย สวัสดีครับ เขตตัดสินใจรวบรวมความกล้าทักทายเธอก่อน เธอหันมามองเขาช้าๆ รอยยิ้มเล็กๆ ปรากฏขึ้นบนริมฝีปากของเธอ สวัสดีค่ะ เสียงของเธอหวานและนุ่มนวลเหมือนสายลมยามค่ำคืน ผมเขตครับ เมื่อวานผมก็นั่งตรงนี้ ฉันแพลค่ะ เธอตอบ ฉันเห็น ฉันมาดูหนังที่นี่ทุกคืน บทสนทนาเริ่มต้นขึ้นอย่างง่ายดาย พวกเขาคุยกันเรื่องหนัง เรื่องความชอบส่วนตัว แพลเป็นผู้หญิงที่พูดน้อย และดูเศร้าสร้อยอยู่ตลอดเวลา แต่ทุกคำพูดของเธอกลับดึงดูดให้เขตอยากรู้จักเธอมากขึ้นไปอีก เขาเรียนรู้ว่าเธอรักหนังผีเป็นชีวิตจิตใจ และโรงหนังแห่งนี้คือสถานที่โปรดของเธอ คืนแล้วคืนเล่าที่เขตกลับไปหาแพรที่โรงหนังแห่งนั้น ความสัมพันธ์ของพวกเขางอกงามขึ้นในความมืดสลัว ทุกครั้งที่หนังฉายถึงฉากน่ากลัว เขตจะแกล้งทำเป็นสะดุ้ง แล้วถือโอกาสสัมผัสมือของเธอ และทุกครั้งที่สัมผัส เขาก็จะรู้สึกถึงความเย็นเฉียบ ราวกับน้ำแข็งที่ผิวของเธอ เขามักจะปัดความรู้สึกนั้นทิ้งไป โดยคิดว่าเป็นเพราะเครื่องปรับอากาศที่เก่าและแรงเกินไปของโรงหนัง ในคืนที่ 5 ของการพบกัน ขณะที่พวกเขากำลังจับมือกันอยู่นั้น เขตก็รวบรวมความกล้าทั้งหมดที่มี กระซิบถามเธอว่า แพร หลังหนังจบไปหาอะไรทานกันไหมครับ แพรชะงักไปครู่หนึ่ง เธอดึงมือกลับช้าๆ แล้วส่ายหน้าเบาๆ ฉันออกไปจากที่นี่ไม่ได้หรอกค่ะ ทำไมล่ะครับ เขตถามด้วยความสงสัย ฉันเป็นส่วนหนึ่งของที่นี่ เธอตอบด้วยน้ำเสียงที่เศร้าสร้อยยิ่งกว่าเดิม ฉันอยู่ที่นี่ได้แค่ในเวลากลางคืนเท่านั้น คำตอบของเธอเต็มไปด้วยปริศนา แต่แทนที่จะให้เขตถอดใจ มันกลับยิ่งทำให้เขาหลงไหลในความลึกลับของเธอมากขึ้นไปอีก เขาตกหลุมรักเธอเข้าเสียแล้ว ตกหลุมรักผู้หญิงที่เขาพบเจอได้แค่ในโรงหนังเก่าๆรอบดึกเท่านั้น แต่แล้วเขาก็เริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติบางอย่างที่นอกเหนือไปจากตัวของแพร ลุงชัย คนขายตั๋ว มักจะมองเขาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเวทนาและเป็นห่วง ทุกครั้งที่เขายื่นเงินซื้อตั๋ว ลุงชัยจะถอนหายใจยาว เหมือนอยากจะพูดอะไรบางอย่าง แต่ก็ไม่กล้าพูด ป้าแม่บ้านที่ทำความสะอาดโรงหนัง ก็มีท่าทีแปลกๆ เธอมักจะพนมมือไหว้ท่วมหัวทุกครั้งที่เดินผ่านแถวอี และเหตุการณ์ที่ทำให้เขาสงสัยที่สุดก็เกิดขึ้นในคืนหนึ่ง เขาตั้งใจจะเซอร์ไพรส์แพรด้วยการซื้อตั๋วให้เธอด้วย ตั๋ว2ใบครับ ที่นั่ง E12 กับ E13 เขาบอกลุงชัย ลุงชัยมองหน้าเขาเขม็ง ที่นั่ง E13 ไม่มีขายหรอกนะพ่อหนุ่ม อ้าว ทำไมล่ะครับ ก็เห็นมีคนนั่งทุกคืน เขตเถียง ที่นั่นน่ะ เขาจองไว้แล้ว ลุงชัยตอบเสียงเรียบ แต่แววตานั้นจริงจังจนน่ากลัว คำพูดของลุงชัยทำให้เขตใจคอไม่ดี เขารู้สึกว่ามีความลับบางอย่างซ่อนอยู่ในโรงหนังแห่งนี้ แล้วมันเกี่ยวข้องกับแพร ผู้หญิงที่เขารัก บทที่ 3 ความจริงบนฟิล์ม ความสงสัยกัดกินหัวใจของเขต จนเขาไม่อาจทนได้อีกต่อไป วันรุ่งขึ้น เขาตัดสินใจไม่รอให้ถึงรอบดึก แต่กลับไปที่โรงหนังในตอนกลางวันแทน เขาต้องการจะคุยกับลุงชัยให้รู้เรื่อง โรงหนังในตอนกลางวันดูน่ากลัวยิ่งกว่าตอนกลางคืน แสงแดดที่ส่องผ่านเข้ามาทางช่องประตู เผยให้เห็นฝุ่นที่จับหนาเตอะและความเสื่อมโทรมที่ถูกความมืดปิดบังไว้ เขามองเห็นลุงชัยกำลังนั่งเช็ดถ้วยรางวัลเก่าๆอยู่หลังเคาน์เตอร์ ลุงชัยครับ ผมมีเรื่องอยากจะถาม เขตเดินตรงเข้าไปหา ลุงชัยเงยหน้าขึ้นมองเขา ถอนหายใจยาว เหมือนกับว่ารู้ดีว่าวันนี้ต้องมาถึง เรื่องหนูแพร ใช่ไหมล่ะ เขตพยักหน้าช้าๆ เธอเป็นใครกันแน่ครับลุง ทำไมเธอถึงออกจากโรงหนังไม่ได้ ทำไมที่นั่งของเธอถึงไม่มีขาย ลุงชัยวางผ้าในมือลง มองตรงมาที่เขตด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความเศร้า พ่อหนุ่มทำใจดีๆ แล้วฟังลุงนะ เรื่องที่ลุงจะเล่าต่อไปนี้ มันอาจจะทำร้ายจิตใจของพ่อหนุ่มมาก แล้วลุงชัยก็เริ่มเล่า หนูแพร เธอเป็นลูกค้าประจำของที่นี่เมื่อหลายปีก่อน ลุงชัยเริ่มเล่าด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ เธอเป็นเด็กน่ารัก สดใส ชอบดูหนังผีเป็นชีวิตจิตใจ เธอมีแฟนอยู่คนหนึ่ง เป็นคนขี้หึงและอารมณ์รุนแรง คืนเกิดเหตุ คือคืนวันศุกร์เหมือนอย่างคืนนี้แหละ พวกเขาสองคนมาดูหนังผีรอบดึกด้วยกัน นั่งอยู่ที่นั่งประจำของพวกเขา ที่นั่ง E13 กับ E14 แล้วเกิดอะไรขึ้นครับ เขตถาม หัวใจของเขาเริ่มเต้นรัว ดูเหมือนว่าพวกเขาจะทะเลาะกันอย่างรุนแรง เรื่องที่หนูแพรไปคุยกับผู้ชายคนอื่น แฟนของเธอคงจะหึงจนหน้ามืดตามัว ในความมืดของโรงหนัง ขณะที่บนจอกำลังฉายฉากผีไล่ฆ่าคน เขาก็ใช้มีดที่ซ่อนมา แทงหนูแพร เขตตัวแข็งทื่อราวกับถูกสาป เขาแทงเธอซ้ำแล้วซ้ำเล่า ไม่มีใครได้ยินเสียงกรีดร้องของเธอเพราะเสียงหนังมันดังกลบหมด กว่าหนังจะจบ กว่าจะมีคนมาพบ หนูแพรก็เสียชีวิตไปแล้ว เสียชีวิตคาที่นั่ง E13 นั่นแหละ เลือดในกายของเขตเย็นเยียบ ไม่ ไม่จริง แล้วหลังจากนั้นเป็นต้นมา โรงหนังของเราก็ไม่เคยสงบสุขอีกเลย ลุงชัยเล่าต่อ คนที่ไปนั่งที่นั่ง E13 มักจะเจอดีกันทุกคน บางคนก็ป่วยหนัก บางคนก็รู้สึกเหมือนมีคนมานั่งเบียด ทั้งๆที่เก้าอี้ข้างๆก็ว่าง บางคนก็ได้กลิ่นดอกราตรี กลิ่นน้ำหอมประจำตัวของหนูแพร จนไม่มีใครกล้ามาดูหนังรอบดึกอีกเลย โรงหนังของเราถึงได้ร้างอย่างที่เห็นนี่แหละ พวกเราเลยตัดสินใจ เว้นที่นั่ง E13 ไว้ให้เธอ ลุงชัยพูดปิดท้าย เราไม่ขายตั๋วที่นั่งนั้นอีกเลย เราปล่อยให้มันว่างไว้ เพื่อให้ดวงวิญญาณของหนูแพร ได้นั่งดูหนังที่เธอรักต่อไปอย่างสงบ ทุกอย่างประติดประต่อกันในหัวของเขต ความเย็นเฉียบของผิวเธอ การที่เธอออกจากโรงหนังไม่ได้ กลิ่นดอกราตรี สายตาเศร้าๆของเธอ ผู้หญิงที่เขารัก ผู้หญิงที่เขาจับมือด้วยทุกคืน เป็นผี บทที่ 4 ม่านสุดท้าย คืนนั้น เขตกลับไปที่โรงหนังปรินซ์รามาเป็นครั้งสุดท้าย เขาไม่ได้ไปด้วยความรักหรือความโหยหาอีกต่อไปแล้ว แต่ด้วยความรู้สึกที่ซับซ้อนเกินกว่าจะอธิบายได้ ทั้งความกลัว ความสงสาร และความเสียใจ เขานั่งลงที่นั่ง E12 เช่นเคย และเธอก็ปรากฏตัวขึ้นที่นั่ง E13 ข้างๆเขา สวยงามและบอบบางเหมือนทุกครั้ง คืนนี้มาเร็วนะคะ แพรทักทายเขาด้วยรอยยิ้ม เขตไม่ได้ยิ้มตอบ เขามองลึกเข้าไปในดวงตาของเธอ แพร ผมรู้เรื่องของคุณแล้วนะ รอยยิ้มของแพรจางหายไป แววตาของเธอสั่นระริก คุณรู้เหรอคะ ลุงชายเล่าให้ผมฟังหมดแล้ว เขตพูดเสียงแผ่วเบา เรื่องที่เกิดขึ้นกับคุณในที่นั่งนี้ ทันใดนั้น บรรยากาศรอบตัวก็เปลี่ยนไป อุณหภูมิในโรงหนังลดฮวบลงจนหนาวเหน็บ กลิ่นหอมของดอกราตรี ถูกแทนที่ด้วยกลิ่นคาวเลือดที่คละคลุ้งจนน่าสะอิดสะเอียน ร่างของแพรเริ่มเปลี่ยนแปลงไป ชุดเดรสสีขาวบริสุทธิ์ของเธอ ปรากฏรอยเปื้อนสีแดงคล้ำ ขนาดใหญ่ตรงช่วงอกและหน้าท้อง มันขยายวงกว้างขึ้นเรื่อยๆ จนชุ่มโชก ใบหน้าที่เคยสวยงามของเธอ บิดเบี้ยวด้วยความเจ็บปวด ดวงตาของเธอเบิกโพลงด้วยความหวาดกลัวสุดขีด เขาหึง เขาบอกว่าฉันไม่มีหัวใจ เสียงของแพรเปลี่ยนเป็นเสียงกระซิบที่แหบโหย และเต็มไปด้วยความทรมาน เขาบอกว่า ถ้ารักกันก็ต้องอยู่ด้วยกันตลอดไป ภาพเหตุการณ์ในคืนนั้นฉายซ้อนขึ้นมารอบตัวเขต เขามองเห็นร่างของชายหนุ่มคนหนึ่งกำลังกระหน่ำแทงมีดลงบนร่างของแพร ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เขาได้ยินเสียงร้องขอชีวิตของเธอที่ถูกกลบด้วยเสียงเอฟเฟกต์ของหนังผีบนจอ เขาได้เห็นเลือดที่สาดกระเซ็น เปรอะเปื้อน เบาะกำมะหยี่สีแดง เขาไม่ได้แค่ฟังเรื่องเล่า แต่เขากำลังสัมผัสกับความตายของเธอ ช่วยด้วย มันเจ็บ แพรหันมามองเขา ดวงตาของเธอเป็นสีแดงก่ำไปด้วยเลือด ฉันไม่อยากอยู่ที่นี่คนเดียว อยู่กับฉันสิคะเขต ดูหนังกับฉันตลอดไป วิญญาณของเธอกำลังจะดึงเขาให้เข้าไปอยู่ในวังวนแห่งความทรมานเดียวกับเธอ เขตหลับตาลงแน่น สวดมนต์ทุกบทที่เขานึกออก ไปสู่ที่ชอบที่ชอบเถอะนะแพร ผมจะทำบุญไปให้ เมื่อเขาลืมตาขึ้นอีกครั้ง ร่างที่เต็มไปด้วยเลือดของแพรก็สลายหายไปแล้ว เหลือเพียงความว่างเปล่าบนที่นั่ง E13 และกลิ่นคาวเลือดที่ค่อยๆจางหายไป โรงหนังปรินซ์รามาปิดตัวลงในอีกไม่กี่วันต่อมา กลายเป็นเพียงอาคารร้างที่เก็บงำเรื่องราวโศกนาฏกรรมเอาไว้ เขตย้ายออกจากบ้านหลังนั้นทันที เขากลับไปใช้ชีวิตในเมืองหลวง แต่หัวใจของเขาไม่เคยกลับมาเป็นเหมือนเดิมอีกเลย เขากลายเป็นคนไม่ดูหนังในโรงอีก โดยเฉพาะหนังผีรอบดึก เพราะทุกครั้งที่ความมืดโรยตัวลงในโรงหนัง เขาก็จะรู้สึกได้ถึงไอเย็นที่ข้างกาย ได้กลิ่นจางๆของดอกราตรี และรู้สึกเหมือนมีมือที่เย็นเฉียบของใครบางคนกำลังเอื้อมมาเพื่อจะจับมือของเขาในความมืด